สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะสระกราวทุกๆท่านนะคะ Hello everyone, welcome to my channel อาแมะสระกราว นี่เขามีเมนูใหม่เยอะแยะเลย <laughs> แถมเจ้าของร้านก็หนีไปอยู่กรุงเทพอีกไอเฮียซ่อ ปลาปอเปี๊ยะทอดชุดละยี่สิบบาทเนาะ ชุดหนึ่งได้สองชิ้น อ่ามามามาร้านประจำเดี๋ยวรีวิวให้ เนี่ยยี่สิบบาททุกอย่างนะคะ ไม่เคยขึ้นราคา ไม่ใครจะขึ้นไปถึงดาวอังคารร้านนี้ก็ยังอยู่ราคาเดิม นี่นะคะเกี๊ยวทอดจะเป็นใส่ถุงกระดาษอย่างนี้นะคะ อยู่หน้าสถานีรถไฟอ่ะ ตอนนี้ พอเปิดร้านใหม่แล้วเมนูใหม่เข้ามาเยอะเลยนะเนี่ย เลย สะอาดมากร้านนี้แล้วตั้งแต่กินกินมาสิบปีแล้วแหละนี่ไม่ยอมขึ้นราคาเลยเนี่ยราชนะคะพิกัดบะหมี่โคราช สองล็อกใหญ่ๆเลยค่ะร้านน่ะ แล้วก็ มาหน่อยหนึ่ง มาจากทางรถไฟนะคะสถานีรถไฟไม่ไกลนะ not too far from uh, train station โอ้ แล้วก็นี่นะคะ twenty twenty บาท for food anything food twenty บาท
จังหวัดสุรินทร์
นะคะมีข้าวกะเพราข้าวเมนู
พระอาจารย์แก้ว ทิโลเจ้าอาวาสวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ข้าวไก่ทอด สั่งสามอย่างนะคะหกสิบบาทอย่างละยี่สิบกินไม่หมดก็ค่อยห่อ
พระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตแห่งวัดน้อมประชาสรรค์อำเภอมา หรือเฮียแชมป์
คนเยอะค่ะกลางวันนะคนเยอะแล้วก็มีห่อด้วยสั่งห่อด้วยเยอะ
เหรียญหลวงปู่เฮง รวย จะได้ทำพิธีมหา
แพนด้าก็เข้านะคะ สั่งได้นะคะ ร้านบะหมี่โคราช This are twenty baht or twenty baht this noodle this twenty baht spring roll Thai style delicious. Welcome to Surin City. You can come here. I share um, can talk about and uh, main area uh, not too far from train station. Okay, you can come uh, left side, not too far from how met maybe two hundred meter. นี่กินให้อร่อยนะจ๊ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องมาอีกแล้ว ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีเมนูเด็ดๆใหม่ๆมาอีก อืม อืม ดีงามพระรามสี่ ข้าวมันไก่ยี่สิบบาท จริงๆ ถ้าใครกินน้อยยี่สิบบาทเนี่ยอิ่มนะจริงๆอ่ะ อิ่มมากๆเลยอ่ะ แล้วนี่เป็นคน ชอบกินรวบรัดตัดตอนมื้อเช้าทีเดียวให้เต็มกระเพาะ แล้วมื้อเย็นไม่กินไง โอ้โห สามอย่างได้หกสิบบาทได้สามอย่างอ่ะ พี่น้องช่องอาแม่ว่าไงอ่ะ ตัวเลือกอ่ะ โอ้โห นี่ข้าวมันไก่ twenty baht this. How you can stay well now for twenty baht? How you can um, buy something at twenty baht for full your stomach and delicious yummy same this.
ชิมอันนี้ต่อ ปอเปี๊ยะทอด ได้ที่ซื้อปอเปี๊ยะแล้วทีนี้ พี่สาวพี่เคยชอบกิน Taste spring roll first อื้อหือ ทำไส้ดีอ่ะ ซื้อกินหลายที่แล้วมีแต่อะไรไม่รู้ลวงโลกอ่ะ <laughs> ปอเปี๊ยะทอด แห้งใส่ใส่อะไรให้กินผัก ผักไม่มีไม่มีหมูไม่มีอะไรเลย อ่าหมูเน้นๆอ่ะปอเปี๊ยะเขาอ่ะ ชิ้นสิบบาทตายแล้ว เธอมัดใจฉันอยู่อีกแล้วปอเปี๊ยะ เป็นอ่า I like spring roll Thai spring roll อร่อย อร่อย เรียกว่าขายของสวนกระแส ขายของไม่ง้อรัฐบาล มันจะขึ้นไปทางไหน ขึ้นไปโลด ดาวอังคารดาวไหนก็ไปเถอะ ฉันจะขายเท่านี้มีอะไรป่ะ อะไรประมาณนี้นะ ร้านนี้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อร่อยด้วยนะ <laughs> เห็ดหยางเห็ดโลด ขึ้นไปโลด น้ำมันขวดละร้อยก็ขึ้นไปโลด ร้อนซ่อนดอก อยู่ใดคือเก่าล่ะ อยู่ใดแบบใดก็ว่ากันอีกเทื่อนึง อันนี้ไม่ปรุงนะคะ บะหมี่แห้ง ไม่ต้องปรุงกินเลยแบบธรรมชาติ ช่วงนี้วิ่งไปวิ่งมาบ้านบ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาล <laughs> ไม่มีเวลามาสืบเสาะแสวงหา อืมก๋วยเตี๋ยว อืมยี่สิบบาทเยอะแยะเลย หมดเป็นอย่างๆไปหลอน กินทั้งห่อ ร้านจะกว้างอะสะอาดสะอ้านนะคะ น้ำบริการตัวเองเด้อมาแล้วอย่านั่งเป็นคุณนายคุณผู้ชายเด้อให้บริการตัวเองนะจ๊ะอ่านป้ายด้วยนะคะ ไปตักน้ำแข็งเองแก้วหลอดนะคะ อย่างๆไปหมดเป็นอย่างๆไปจ้าแล้วก็จะทำลายหลักฐานจานที่สามนะคะ นี่คืออาหารเช้าอาหารเที่ยงและอาหารเย็นสามจานในทีเดียวเลยจบ เอาออกไปพันสองร้อยแคลแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่อีกหลายพันแคล <laughs> กินแล้วก็เอาออกกินแล้วก็เอาออก เห็นปลาเปี๊ยะเขาว่าชิ้นเบ้อเริ่มด้วยนะ ใหญ่ใหญ่แต่แป้งอะบางจะใหญ่แต่แป้งข้างในไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้มีทุกอย่าง ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วค่ะนี่สิบโมงยังไม่สิบโมงเลย เที่ยงเต็มค่ะเที่ยงที่จะเต็ม ก่อนโควิดนะถ้าตอนเที่ยงอะที่เต็มตลอด ถ้าเหตุการณ์ปกตินะคะที่นั่งก็ไม่พอ GrabFood Panda สั่งได้ได้เลยนะคะ Delivery ถ้าใครไม่สะดวกมาทานที่ร้าน เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ขอน้ำซุปเพิ่มได้นะคะไม่มีการห่วงนะคะร้านนี้ขอได้เลยถ้าไม่พอนะคะสั่งสั่งขอใหม่ ชิ้นสุดท้าย หมดเกลี้ยงค่ะสามจานสามอย่าง นี่เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก มื้อเช้าเนี่ยไม่เคยขาดอาหารเช้านะคะแต่มื้อเย็นไม่เคยให้ความสำคัญเท่าไหร่ นานๆจะปล่อยตัวปล่อยใจสักที สายเฮลก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ กินเที่ยวประเพณีท้องถิ่นในจังหวัดสุรินทร์เกือบทั้งหมดนะคะมีอะไรอร่อยตรงไหนจะเสาะแสวงหามาให้นะคะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าชื่นชอบคลิปในเรื่องราวในจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ไปกดดูได้ใน playlist นะคะแยกไว้ให้หมดแล้วนะคะ For watching, please like, share, subscribe and uh, see you next clip video. Bye bye. สวัสดีค่ะ